สวัสดีค่ะ พบกับ Wanitda Tarot นะคะ ช่วงนี้มาพบกับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันย์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมถึง ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยฟังไว้เป็น guideline ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ นี่แบ่งออกเป็นตะวันตก ถ้าใครคิดว่าศาสตร์ไทยดูตรงก็ดูได้ค่ะ มันเป็นการดูโดยรวม เป็นการฟังเพื่อความบันเทิง อย่าจริงจังจนมากเกินไป ถ้านี้พูดอะไรผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ อ่า มาเริ่มสำหรับคนที่คลุมเครือนะคะ มีผลตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ มาเริ่มกับคนที่คลุมเครือกันเลยดีกว่านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกันเป็นยังไงเนาะ ในที่นี้เขาเห็นว่าชาวราศีกันค่ะ เป็นผู้หญิง เอ้ย โทษทีค่ะ เป็น คนที่ สมบูรณ์แบบอ่ะ เป็นคนที่โอเคเลย เป็นได้ทั้งพ่อทั้งแม่ของลูกเขาได้เลยในที่นี้นะ ที่เขาคิด ไพ่บอกว่าใครที่เลิกลากันไปหรือว่ามีคลุมเครือหันหลังให้ยังมีการวนเวียนกลับมาค่ะ เพราะว่ามีไพ่สองเหรียญแล้วก็ไพ่ Judgment ค่ะ เห็นไหม การกลับมาแต่มันมีแบบว่าคนที่หันหลังให้นะคะ คนที่หันหลังให้จากไพ่นะคะ ก็ยังกลับมาอยู่นะ ถึงจะหันหลังให้ก็จริง คือทะเลาะในในช่วงนี้ก็คือคนที่คลุมเครือในช่วงนี้เนาะ ไพ่สเตรนค่ะ เขายังมีความแบบว่าเกรงใจและเกรงกลัวคุณอยู่ค่ะ ในที่นี้เขาก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณอยู่ตลอดเวลา นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูดี เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มันก็เลยเหมือนประมาณที่ว่ามีคนเข้าหาเขาเยอะนะ แล้วก็ด้วยความที่แบบเหมือนเขามาแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะคะ ในช่วงนี้เขาอาจจะแอบส่องฟงส่องเฟซคุณหรืออินสตาแกรมได้หมดค่ะ ถ้าจากไพ่ก็เหมือนประมาณที่ว่าเขายังรักคุณอยู่แหละ ตั้งแต่เขาเห็นคุณครั้งแรกเขาก็ชอบคุณแล้วเนาะ อ่า ปัญหาตรงนี้เขาก็ยังอยากที่จะแก้ไขปัญหาอยู่เหมือนกันค่ะนะ เขาคิดว่าคุณเป็นคนที่สมบูรณ์แบบอ่ะ ช่วงนี้ชาวราศีกันก็อยู่ด้วยตนเองได้เหมือนกันนะ เหมือนประมาณที่ว่าชาวราศีกันก็อีโก้เหมือนกันค่ะ อืม มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันค่ะ ไพ่บอกว่าความรักความสัมพันธ์คุณยังวนกลับมา Wheel of Fortune ค่ะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ อ่า เขายังรักอยู่ค่ะ ช่วงนี้ชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาชอบด้วยนะ Judgment ค่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าเขายังขาดคุณไม่ได้อะมีการวนกลับมานะคะ อ่า คนรักเก่าเพื่อนเก่าหรือ อ่า เป็นสิ่งเก่าๆที่วนกลับมาก็คืออาจจะของที่หาไม่เจอแล้วเจอนะคะ ไพ่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณค่ะ ช่วงนี้คุณอาจจะแข็งๆใส่เขานิดนึง ไพ่บอกว่ามันเหมือนเป็นการที่ว่าคุณห่างหายกันไปนานเนาะ หันหลังให้กันไปนานเลย มีไพ่ Hermit นะคะ แล้วด้วยความที่แบบว่าเหมือนคนที่พักใจ ประมาณนี้ก็เหมือนประมาณที่ว่าคุณน่ะโลกส่วนตัวสูงคุณยังไม่อยากต้องการที่จะติดต่อแต่ไพ่บอกว่าจะมีการวนกลับมาแต่เดี๋ยวมาดูว่าความคิดเขาเขาคิดที่จะกลับมาในรูปแบบไหนเพราะไพ่บอกว่าคุณนิ่งกับเขามากค่ะ เขาเลยอยากจะมาพูดคุยกับคุณนะเขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์กุมค่ะนะแล้วก็กันค่ะที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ค่ะไพ่บอกว่าเด่นนะใครที่คบกับชาวราศีกันในช่วงนี้นะเป็นคู่กันอยู่นะคะอืมอ่าขอไพ่สิเขาคิดยังไงกับชาวราศีกันคะนึกถึงคนนั้นได้เลยค่ะจะได้รู้ว่าเขาคิดยังไงขอไพ่ค่ะถ้าใครได้ดูคลิปนิดเนาะมันเหมือนตอนนี้เขาอาจจะพักใจไปก่อนด้วยความที่สองดาบเขาก็สับสนกับตัวเองเหมือนกันว่าจะเอายังไงดีนะเขาเลือกที่จะตัดจบไปตอนแรกเขาเลือกที่จะหันหลังให้คุณเลือกที่จะปล่อยเลือกที่จะไปเนาะแต่เขาก็ยังคิดถึงวันที่แบบดีๆคุณกับเขาอะตอนนี้เขาก็มีตัวเลือกเข้ามาเหมือนกันแต่เขาด้วยความที่แบบว่าเขายังไม่เลือกอะเขายังไม่มั่นใจเขามองจุดบกพร่องในตัวคุณด้วยนะเขาสับสนกับตัวคุณมากเลยหนึ่งเหรียญอยากคุยก็อยากคุยแต่อีโก้เยอะเหมือนกันนะดูแล้วสิใครจะติดต่อใครเนี่ยอ่าโทษทีค่ะด้วยความที่ต่างคนต่างอีโก้ใส่กันนะคะไพ่ The World ค่ะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันมันมีปัญหาในเรื่องระยะทางของคุณกับเขาด้วยไม่ค่อยได้เจอกันนะมันก็เลยเหมือนเป็นมารที่ว่าอาจทำให้คุณทะเลาะกันแล้วหันหลังให้กันค่ะด้วยความที่เขาอาจจะติดเพื่อนหรืออยู่กับใครนะคะไพ่บกสองถ้วยเขาก็ยังรักคุณอยู่เนี่ยแหละเขาพร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับคุณไพ่ไพ่บอกว่า The World แล้วก็ The Fool ในช่วงนี้เขาแบบว่าเหมือนคนที่หลั่นล้าคนที่โสดเขาแฮปปี้อยู่เลยอ่ะเหมือนประมาณที่ว่าตัดจบคือถามว่าเขาคิดไหมคิดถึงเรื่องอันนี้ไหมเขาคิดนะแต่เขาคิดจุดบกพร่องของคุณน่ะชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกันค่ะคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันหรืออาจจะอยู่ทางไกลอุปสรรคในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของการเจอกันในเรื่องของเวลานะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนก็ได้หรืออาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันค่ะมาดูซิแนวโน้มอนาคตข้างหน้าใครจะเป็นคนที่ติดต่อใครคะไพ่บอกว่ายังมีการวนกลับมานะเปิดไพ่พื้นดวงตั้งแต่แรกเนาะอืมขอไพ่ค่ะให้ชาวราศีกันหน่อยใครจะเป็นคนติดต่อใครคะขอไพ่ค่ะสีกาทาความมั่นคงสามเหรียญเขาจะเป็นคนติดต่อคุณมาค่ะ เขาจะมาถามไถ่คุณ อืม เขาแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะ แต่ด้วยความที่ว่าสองดาบ เหมือนคนที่แบบ เอ้ยยังดีกว่า รักก็รักแหละ ไพ่ Judgment ค่ะ คุณ คุณกับเขาเป็นคู่กันเนาะ Temperance เดี๋ยวมีโอกาสคุณกับเขาจะได้มาเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปกันได้ต่อ แต่ในที่นี้คุณจะไม่ค่อยจะรับแล้ว ถ้าเขามายื่นโอกาสดีๆ คุณรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกไม่โอเค แต่เก้าเหรียญค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณยังไปกันได้ต่อ คุณยังมองจุดบกพร่องของเขาด้วยนะ เหมือนประมาณที่ว่าคิดที่จะทำอะไรก็ไม่ทำอ่ะ แต่ใจก็ยังรักอยู่อ่ะ คุณก็ยอมอ่ะ คุณก็ใจอ่อน คุณก็วนกลับหาเขาอ่ะ อีโก้นิดเดียวเอง ไม่อีโก้มากเท่าไหร่ค่ะ มันเหมือนเป็นแค่ปัญหาตรงเล็กๆน้อยๆ คุณก็เลยรู้สึกว่าเออกลับมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ก็ได้ เพราะไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่สองถ้วย คุณยังรักกันอยู่อ่ะ คุณยังเป็นคู่กันอยู่อ่ะ ประมาณนี้นะ Temperance ค่ะ นะ ก็อยากที่จะมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง กลับมาเริ่มต้นใหม่กันเถอะ อะไรประมาณนี้ เขาจะเป็นคนที่ติดต่อมาเองค่ะ แต่ในที่นี้อาจจะไม่ได้เชิงง้อนะ อาจจะมาแอบส่องแอบดู แล้วก็เหมือนประมาณถามไถ่ว่าคุณสบายดีไหม แต่คุณจะแบบทำเป็นเฉยๆ ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่ ถ้าดูจากไพ่นะคะ อืม อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีกันหน่อยค่ะ อ่า เห็นไหมไพ่เด็ดเลย เขาแอบส่องคุณอยู่ค่ะ เขาคอยดูคุณอยู่นะ ไพ่บอกค่ะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมา ลองหาคำตอบให้กับตัวเองค่ะ ว่าคุณต้องการเขาอยู่ไหม ตอนนี้คุณเหมือนคนที่พักใจ ก็คือประมาณที่ว่าถ้าเขาเข้ามานะคะ ชาวสองเขาอาจจะแบบว่านิ่งๆใส่คุณหน่อย แต่คุณไม่ต้องตกใจหรอก เขาใจอ่อนจะตาย คุณแค่ไปงอนิดเดียวเขาก็ไปแล้วค่ะ ชาว ชาวสอง อืม ไพ่อาจจะสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นกันเองก็ได้ค่ะ ดูไว้เป็นไกด์ไลน์ค่ะ มาดูคนรักเก่าเลยดีกว่า ของชาวราศีกันค่ะ คนรักเก่าค่ะ อ่า ขึ้นมาก่อนเลยหนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญค่ะ อาจจะมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ อืม เหมือนอาจจะจบกันเพราะในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะเป็นเรื่องของคำพูดค่ะ เขายังกลัวที่จะเสียคุณอยู่นะ เจ็ดเหรียญค่ะ เขาคิดที่จะทำอะไรสักอย่าง แต่ก็ยังเนาะ มีแต่เงินเหรียญขึ้นมาเต็มเลย ในที่เนี้ยอาจจะหาคำพูดดีๆที่จะมาคุยกับคุณ เขายังอยากไปต่อกับคุณค่ะ ชาวราศีกัน คนรักเก่าอะนะ อืม แต่ในที่เนี้ยเขาเห็นว่าคุณแบบ ดูเหมือนไม่มีเขาก็แฮปปี้ดีนี่ ด้วยความที่ว่าได้เลิกลากันไปแล้วเนาะ ชาวราศีกัน ด้วยความที่แบบว่า ต่างคนต่างโสด The Fool ปล่อยเลย อืม แต่เขายังอยากจะรู้ปัญหาที่เลิกกันไป อยากรู้ปัญหาจริงๆอะว่าเลิกกันเพราะอะไรอะ เขามองจุดบกพร่องเขาอยู่เหมือนกันนะ King of Cups เขาอาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนเป็นคนที่เจ้าชู้อะทำตัวหลั่นล้าทำตัวโสดอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็ยังอยากที่จะสื่อสารไปหาคุณอะยังอยากที่จะพูดคุยกับคุณอะเอาเอาง่ายๆดีกว่าเนาะ แล้วด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยคุณเงียบไปนิ่งไปกับเขามากจนเกินไปจนเขาแบบไม่โอเคเลย ก็เลยมีเกณฑ์ที่สามเหรียญมีเกณฑ์ที่เขาจะติดต่อไปเพราะความนิ่งของคุณความเงียบของคุณค่ะนะเขาก็เลยอยากจะพูดคุยอยากจะสื่อสาร ด้วยความที่ว่า Five of Cups ในจุดบกพร่องเขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนเจ้าชู้ค่ะ อืม เขาเลยอยากจะมาแก้ไขปัญหาตรงเนี้ยให้ให้คุณรู้ อืม ด้วยความที่ว่าคุณหันหลังให้เขาเลย เลิกกันไปแบบกระทันหันแบบโดยที่เขา ไม่รู้เลยว่าชาวราศีกัน ทำไมถึงเลิกกับเขา เขาก็เลยมีคำพูดดีๆ อยากจะถามชาวราศีกันว่าเป็นเพราะอะไรค่ะ เนาะ อ่า มาดูซิชาวราศีอะไรที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ มีกันค่ะ ชาวราศีกัน ชาวราศีกันอย่างเดียวค่ะ มาดูซิ เขาคิดยังไงกับชาวราศีกันค่ะ เขาคิดยังไง ขอไพ่ค่ะ เขาก็รอให้ชาวราศีกันติดต่อไปอ่ะ เขาคิดว่า มันจะต้องมีทางออก คือเขาเขาคิดอยู่แล้วแหละว่าชาวราศีกันจะต้องติดต่อหาเขา คือในที่นี้คุณอาจจะบล็อกเขาหรืออาจจะแบบว่า ป้องกันไม่ให้เขาติดต่อไปหรือเปล่า คุณไม่ตอบไม่อะไรเขาเลยหรือเปล่า ก็เลยเหมือนประมาณที่ว่าเขาอยากจะแก้ไข อยากจะไปเจอเลย อยากจะไปถามว่าเป็นอะไร อืม เหมือนประมาณ เขาก็เหนื่อยอะที่จะวิ่งตามคุณแล้วอะเขาพยายามที่จะแบบว่า take action หาคุณนะคะ นะ เขาเป็นคนสายเปย์ด้วยนี่ คนคนนี้ Six of อ่า Strength ค่ะ Strength ขึ้นมาไพ่บอกว่าเขายังมีความรู้สึกเกรงใจและเกรงกลัวคุณอยู่ ก็คือคุณเป็นผู้หญิงที่โอเคอ่ะ เขารู้สึกว่าคุณรักตัวเองมากขึ้นแล้วอ่ะ คุณไม่รักเขาเลยเหรอ ใจเขายังรักคุณอยู่เลย สองถ้วยค่ะ อืม เขายังมีฐานมั่นคงให้กับคุณค่ะ เขายังมั่นคงกับคุณอยู่ ก็คือยังไม่ได้ท้อถอยไปสักเท่าไหร่ แต่เหนื่อยบ้าง ไพ่ Judgment ค่ะ เขาอยากกลับมาหาคุณแล้วอ่ะ คุณจะให้โอกาสเขากลับมาไหม ชาวราศีกัน อืม Five of Wands เขาสับสนกับตัวเองมากค่ะ เขาตีกับตัวเองอะว่าจะเอายังไงดี ในที่นี้เขาอยากจะมาแก้ไขปัญหาตรงนี้แหละ อยากจะพูดคุยไพ่ The Lover เขารักอะอืม แต่อาจจะเป็นรักในที่นี้ เขาอาจจะมีบุคคลอื่นด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้ ก็คือจุดบกพร่องอ่ะ เขาก็เป็นคนที่เจ้าชู้อะไรประมาณนี้นะ แล้วด้วยความที่แบบว่าเขาอยากกลับมาแล้ว มีไพ่ Judgment เขาห่วงหาคุณแล้วอ่ะ นะ ด้วยความที่แบบว่าคุณอีโก้จังเลย เขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะ อยากจะให้คุณติดต่อมาประมาณนี้ พูดง่ายๆเขารอให้ชาวราศีกันติดต่อมาค่ะ ถ้าจากไพ่ นะคะ อาจจะเป็นชาวราศีเมถุนค่ะ ชาวราศีเมถุน อย่างเดียวนะคะ เขา ชาวราศีเมถุนแล้วก็สิงห์ค่ะ โทษที ในที่นี้เขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยเด็กอ่ะ เขาคนนั้นอ่ะอาจจะนิสัยเด็กหน่อย แต่ก็ยังอยากให้ชาวราศีกันเป็นคนติดต่อไปเองอ่ะ ขอไพ่ค่ะ แนวโน้มอนาคตข้างหน้าค่ะ จะได้กลับมาคืนดีไหม หนึ่งเหรียญค่ะ ต้องคุยนะ <laughs> ถึงจะกลับมาได้ค่ะ Two of Wands ใช้เวลานิดนึง การสื่อสารและพูดคุยค่ะ พอเขาเริ่มรักตัวเองมากขึ้นแล้วเนาะ Strength ค่ะ ชาวราศีกันน่าจะรักตัวเองมากขึ้นแล้วค่ะ มันเหมือนประมาณที่ว่าเขาคิดว่าคิดแล้วว่าเสียของรักไปแล้วล่ะ นี่ไง เขาอยากให้ชาวราศีกันติดต่อมาค่ะ ไม่ใช่เป็นเขาแน่นอน Two of Cups เขายังรักคุณอยู่นะ แต่ช่วงนี้เขาเหนื่อยๆอ่ะกับความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขารู้สึกเบื่อจังกับการที่ว่าบอกเลิกบ่อยๆ เขายังอยากสะอยากจะแบบสร้างความมั่นคงความรักความสัมพันธ์กับคุณอยู่ยังอยากไปกับคุณต่ออ่ะพูดง่ายๆนะแต่ในที่นี้ก็คือเหมือนแบบ เขาไม่รู้จะทำไงอ่ะเขาได้แต่ปล่อยคุณอ่ะรอแต่ให้คุณติดต่อไปอะค่ะชาวราศีกัน เขาอาจจะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะอาจจะขอ พระขอพรเอ่อถ้ามันใช่จริงๆคู่กันจริงๆกลับมานะ ประมาณนี้ไพ่บอกนะคะ Seven of Cups ในที่นี้เขาอาจจะคิดมโนต่างๆนานาเลยว่าจะเอายังไงดี แต่เขาก็เหมือนคนที่มีเซนส์นะคะเหมือนประมาณเขาคงมีเซนส์ว่าคุณจะต้องติดต่อมาชาวราศีกันนะด้วยความที่แบบเหมือนเขาก็คิดว่าคุณเป็นคนดีเนี่ยแหละเขายังอยากที่จะมีชัยยังอยากที่จะไปกับคุณต่ออ่ะอืม แต่ตอนนี้เขาปล่อยปล่อยให้คุณติดต่อไปถามว่ารอไหมก็มีก็รออ่ะแต่ก็คือตอนนี้เขาก็ The Fool ก็คือปล่อยไม่ได้สนใจอะไรมากทีเดียวถามว่ารักไหมรักค่ะแต่รอให้ชาวราศีกันติดต่อไปงงไหมอืม ก็คือเหมือน ยังไม่ขาดอ่ะแต่ในช่วงนี้เขาอาจจะไปเน้นในเรื่องของงานมากกว่าถ้าดูจากไพ่ก็คือมีไพ่สเตรนก็คือประมาณที่ว่าคนรักของคุณนะคนเก่า เขาไปเน้นในเรื่องของการงานการเงินซะมากกว่าเขาก็เลยเหมือนแบบว่าปล่อยคุณจะติดต่อมาก็ติดต่อมา เราก็จะรับฟังนะคะ หรือ เขาพร้อมที่จะเปิดใจกลับมาเพราะมีไพ่ Judgment เขาพร้อมที่จะให้คุณกลับมาอยู่แล้วเพราะเขายังรักคุณอยู่ อาจจะเป็นชาวราศี กันค่ะด้วยกัน ราศีกันราศีสิงห์ค่ะ ที่เข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้นะคะขอไพ่หน่อย อืมเห็นไหมเขาเห็นว่าคุณเป็นคนที่ใช่แล้วเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกได้แล้วประมาณที่เขาคิดเขาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ อืมเหมือนประมาณที่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไปแต่ถ้าใช่ก็กลับมา อ่าไพ่บอกว่า เขายังรักยังห่วงแหนอยู่ เหมือนประมาณที่ว่าเขาก็นอยๆอยู่อะ ว่าทำไมถึงปล่อยกันไปง่ายดายทำไมถึงเลิกกันไปง่ายดายจัง เขายังรอคุณแหละแต่เขาไม่เลือกที่จะติดต่อมาเขาใช้เวลาที่แบบ ขอพรแค่นั้นว่าถ้าใช่ก็กลับมาถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยประมาณนี้ค่ะ อาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ฟังไว้เป็นไกด์ไลน์ฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ อ่านี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับนิดด้วยนะคะถ้านิดพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ